โอเค สวัสดีครับ เมื่อวาน พาเดินห้างกันแล้ว วันนี้ไปลุยห้อง Lab กันดีกว่า เหมือนเดิมครับ ภารกิจนี้ก็ได้มาจาก เพื่อนเปิดได้นี่เหลือเวลาชั่วโมงเดียว ชั่วโมงสิบเจ็ดนาที ทัน ทันอยู่ฮะ สบายสบาย ป่ะ ฮีโร่ เป็นอะไรดี ตัวนี้เรียกลูกน้องได้ บอส โอ้ แต่ถ้าเจอตัวนี้ก็หนักหน่อย ตัวระเบิดอีก โอ้โห ตัวคานก็มี ตัวนี้มี jumping ability จะกวาดกับดักทาวิตหมดเลยนะฮะ มีห้าอันอาจจะตัวเดียวนี้อาจจะรูดเป็นสักสามหรือสี่ได้เลย อืม ยังไงก็ให้เป็นเจฟยืนนะ เปลี่ยนเป็น อีโฮบ้างดีกว่า แล้วก็ ตัวบังคับ เวลเจ็ดสิบหกแล้ว ไปครับ ลุย รอดไหมเนี่ย ไม่มีแฝงกันด้วย ลองดูครับ ไปทางไหน ขวาสุดก่อน ค่อยขึ้น เมื่อวานของที่ได้ก็ค่อนข้างเกลือนะฮะ มาเยอะ หลุด โดนร่วงไปเลย ไม่ได้ skill มิโฮะนี่ต้องกะ จังหวะ delay skill ดีๆนะฮะ คือมันขว้างไปแล้วมันไม่ มันยังไม่พึบขึ้นมาเลย smoke หรือตัวควันมันยังไม่ขึ้นขึ้นมา ต้องกะจังหวะนิดนึง เดี๋ยวผมโยนให้ดู ทำไมรู้สึกแหลกๆ ฝนตกด้วยฮะ อยู่บ้านนอก พอฝนตกแล้วเน็ตก็เริ่มงอแง เนี่ย ปุ๊บ โยนมาแป๊บหนึ่งมันถึงจะสโมกถึงจะขึ้นมาหยุด ฉะนั้นก็ ก่อนใช้ก็กะจังหวะดีๆฮะ ถ้าเจอพวกวิ่งไวๆมาเยอะๆมันก็จะไม่ทัน พลังเต็ม ยิงทิ้งมั้ง โอ้ ยิงโดนไหมเนี่ย ฮีโร่สีทองส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ยครับ skill ไม่ยังไม่ขึ้น เนี่ยผ่านไปสักพัก skill จะขึ้นมาให้ นานมาก ไม่ต้องใช้ เอานี่ต้อง โอเค เริ่มมาเยอะ <laughs> เริ่มมาเยอะ อีกสองห้อง ของเป็นไงเนี่ย สิบ ยี่สิบ สามสิบ อ้าว ติด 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 ก็ <laughs> ออกไปทางเกลืออยู่นะฮะ อ้าว ติด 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 เคยไม่บางทีวิ่งวิ่งอยู่แล้ว ฮีโร่หายไปตัวหนึ่งอะไรเงี้ย มันไปติดอยู่ไหนไม่รู้ ผม ผมเคยเป็นอยู่สองสามครั้ง อ้าว โดนคว้า วางระเบิดไกลไปไหมเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ ฟึบ อ่า เป็นไงครับ กด skill พร้อมกด skill สอง หายไปเลย เสียฟรีเลย ส่วนตัวแล้วผมชอบเชฟมากกว่า อ้วน ยืนกินเบอร์เกอร์สบายใจเลยฮะ ปั๊มเลือด แต่มันจำเป็นต้องเล่นตัวนี้ โอ้โห โอ้ไม่โดนระเบิดเลยเวรกรรม เดินเลี้ยวผ่านระเบิดมาหมดเลย น่าจะรอบสุดท้ายละ เสยไปได้เลยครับ ไม่โดนด้วย skill เจฟก็ใช้ยาก เพียงแต่มันมีทีเด็ดที่โดรนนี่แหละฮะ โดรนยิงแรงมาก โอ้โห เจอตัวนี้ค่อนข้างยากนะ โอ้โห แย่แล้ว อาจจะต้องเล่นใหม่ห้องนี้ damage หมด อ่าฮะ เจอเลือดยุบไปแล้ว ไม่ทันแล้ว โอเคครับ เริ่มใหม่ ปุ่มทางขวาเลย step out กี่พลาดที่ฮีโร่ตัวแรกที่เล่น โดนเร็วไปหน่อย กดออกทันก็เริ่มใหม่ได้ครับ ใช้ในกรณีแบบนี้นะฮะ เล่นใหม่ สู้บอสใหม่ หรือถ้าไม่ใครไม่พอใจกับของที่ได้ก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะ ก็เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลย อ๋อ ตัวนี้ยังโอเคหน่อย เรียกลูกน้อง แล้วเราคอยหลบ เวลาขว้างพิษมา สตาร์ทวิธีหนึ่งก่อน เราโยนสโมก เลเซอร์ยิงลูกน้องให้หมด โอเค เรียบร้อยครับ อืม ได้สามสิบเจ็ดอันเอง ถึงจะมีสีม่วงแต่ก็เกลือนะฮะ ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว ฮีโร่สีม่วงทุกตัว มันตันหมดแล้ว เหลือแค่เลเวล skill ก็ skill ก็ตันทุกตัวแล้ว มีแค่เวล ก็นั่นแหละครับ เขาน่าจะลองเล่นโซอี้เนาะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามัน มันสู้เจฟไม่ได้ ขนาดเจฟผมสามดาวผมว่าเจฟลงดันยังเก่งกว่าเลยนะ จริงๆ ไอ้ค่าพวกนี้เชื่อได้เปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย ตรงข้างบนนะ Explorer ตอนโจมตี สองพันห้าร้อย เจฟ สองพัน อืม skill ก็อันนี้ตั้งหน้าไม้ยิง แต่ยิงไม่รัวเท่าไหร่ สู้โดรนไม่ได้ แถมเลือดก็น้อย โดนไม่กี่ทีพังเลยนะเนี่ย โอเคครับ วันนี้แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ